สวัสดีครับ ทักทายช่วงบรรยากาศ อ่า เย็นๆนะครับ ช่วงแลง ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ ห้าโมงแลง เอาหญ้าออกมาให้หมู ตามเคยครับผม กับลูกหมู นะครับ นี่ครับ ช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับ ได้หญ้าแล้วก็สับต้นกล้วยให้กิน กับลูกหมูอีกประมาณสิบตัวนะครับ แม่ แม่อยู่ใกล้ๆนั่นเป็น หมูแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งย้ายมานะครับ ปล่อยออกที่แรก กัดกัน กัดกันสู้กันอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วเพิ่นก็ย้านนะครับ ตัวมาใหม่ก็ย้าน แม่เก่าที่อยู่นี่ เพิ่นก็แล่นหนีก็เซากัดกันก็อยู่นำกันได้เองนะครับ ทั้งไก่ทั้งหมูอยู่นำกัน นะ บ่กัดนะครับ จากที่ เวลาให้อาหาร สังเกตเบิ่งหมูก็ บ่หัวซาไก่นะครับ ไก่ก็กินพวก ปลายข้าวที่หมูกินบ่เบิด ครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆ อันนี้เอาห้ำให้กินเรียบร้อยนะครับ เอาห้ำให้กินแล้ว ก็เลยไป เอาหญ้าให้ กับต้นกล้วยนะครับ สับให้กิน เสริมกันไป กินดีคักนะครับ ช่วงนี้ หมอมแมมจังหน่อย นะครับ หมู เล่นเล่นโคลน อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนเราก็เอาน้ำเทใส่เพิ่นก็เล่นโคลนนอนโคลนนอนตม ได้การอยู่นะครับ เป็นคือ คิดไว้นะครับ ก็คือเอาไก่มา เขี่ยมาพลิกฝุ่น ให้คอกหมูแห้ง นะครับ ลูกหมูได้ อยู่คอกกว้างๆเพิ่นก็ได้วิ่งเล่นนะครับร่าเริงดี แหม เทิงหมูเทิงไก่นะครับแล่น อ้อมคอกอยู่ บรรยากาศ ท้องทุ่งนายามเย็นๆบ้านเฮานะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ อ่า อีกาก็บินวนอยู่นะครับมื้อนี้ เมื่อกี้เข้าไปส่องเบิ่งรังไก่ก็ ไข่ไก่เหลือครบอยู่ แฮ่งย้านไอ้กามาแอบเอาไปกินก่อน นะครับ อีกามันหลาย